งามโชค พังพังทลาย ดูครับแนว แนว แนวรั้ว อืมดูสิฮะนี่ครับทุกคน แนวรั้ว รั้วคอก คอกกั้น น้องงามตา ทำ ทำตัวสบาย ทำตัวสบายมากครับปกติครับผมเขาเขาปกตินะเนี่ย เขาทำตัวเหมือนเหมือนเขาปกตินะดูสิครับ เขาไม่เขาไม่รู้ว่าเขาผิดนะครับ คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดนะครับ คือเขาคิดว่าเขาถูกครับ เขาทำถูกแล้วที่เขาเล่น เอ่อดึงออกมาใช่ไหมครับ เราเนี่ยผิดครับผมเราเป็นควานเนี่ยเราผิด <laughs> เราผิดยังไง เราผิดที่ เออ เรา ทำคอก ให้ ถึงมือน้องอ่ะไม่พ้นมืออ่ะ น้องก็เอามาเล่นอ่ะ น้ำโชคบอก ผมผิดตรงไหน อาหารเช้ามาถึงแล้ว เอออาหารเช้ามาถึงแล้วเต็มอาหารเช้าครับผม อืมโอเล่น่ารักนะครับน่ารักมาก แต่อันนี้หน้าตีนี่นี่หน้าตีนี่นี่นี่หน้าตีจริงนะเนี่ย ตอนนอนเช้าครับ ดูสิครับ มันน่าตีจริงนะเนี่ย ดูสิ ดูทำดูทำ เอ้ย ฮักมืดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา อืม อืมอืม ทีละสองเลยครับทีละสองท่อน อืมอืม นี่ อืม เออ มึนคักอี ดู อืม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  เออง่ากับบ่มี ไปครับสวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะฮะ เมื่อ คุณพ่อ เข้าบ้าน <laughs> ไปหาข้าวกิน คุณแม่ไม่อยู่ พี่ๆไปโรงเรียน งามตานอนหลับ งามโชค พังพังทลาย ดูครับแนว แนว แนวรั้ว อืมดูสิฮะนี่ครับทุกคน แนวรั้ว รั้วคอก คอกกั้น น้องงามตา ทำ ทำตัวสบาย ทำตัวสบายมากครับปกติครับผมเขาเขาปกตินะเนี่ย เขาทำตัวเหมือนเหมือนเขาปกตินะดูสิครับ เขาไม่เขาไม่รู้ว่าเขาผิดนะครับ คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดนะครับ คือเขาคิดว่าเขาถูกครับ เขาทำถูกแล้วที่เขาเล่น ดึงออกมาใช่ไหมครับ เราเนี่ยผิดครับผมเราเป็นควานเนี่ยเราผิด <laughs> เราผิดยังไง เราผิดที่ เออ เรา ทำคอก ให้ ถึงมือน้องอ่ะไม่พ้นมืออ่ะ น้องก็เอามาเล่นอ่ะ น้ำโชคบอก ผมผิดตรงไหน ก็พ่อ ทำให้มันถึงอ่ะ หนูก็ดึงอ่ะดิ หนูผิดเหรอหนูไม่ผิด พ่อผิดอืม เราอะผิดครับผมเราผิดเราเราต้องยอมรับผิดครับ <laughs> แต่ ทุกครั้งที่พังเนี่ย มันไม่ได้พังขนาดนี้นะครับ มันพังแค่โยกเยกออกเฉยๆนะฮะแต่รอบนี้คือ คือไม่ไม่ใช่พังธรรมดาคือเปิดออกเลยครับผมเนี่ยดูสิครับ เปิดออกหมดเลย ตอนนี้ เอ่อไม้ ท่อนยาวๆนะฮะ งานโชคเอาออกมาหัก เป็นท่อนเนี่ยสั้นท่อนประมาณนี้ท่อนสั้นประมาณนี้ นี่ นี่นี่ยัง ยังไม่หลุดหยุดเล่นนะ เพราะเพราะเราไม่ได้ดุเขาครับ ไม่ได้ดุ ไม่ได้แบบ ถ้าเห็นช้างปกติใช่ไหมคนเราต้องต้องโมโหใช่ไหมควานเจ้าของต้องโมโหและเดี๋ยวดูสิครับช้างหรือคอกหรืออะไรเงี้ยพัง ก็มีเลยครับนะพูดอันนี้พูดจาก ความเป็นจริงทั่วไป ต้องดูนี่แหละนะฮะต้องดูทำโทษบ้างเลยครับ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ใช่ไหมไม่ได้ยิน <laughs> ที่จริงต้องดูทำโทษนะ คือ แล้วบางที ควานแต่ละคนก็ คือลงโทษก็ต่างกันเนาะครับ จิตใจก็ต่างกันครับผม น้ำหนักการลงโทษก็แตกต่างกันหนักบ้างเบาบ้าง บางทีก็อาจจะ เอ่อ ลงโทษแรงนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้คือแรงแน่นอนครับผม นี่ถ้าเป็นคนก็ หนักอ่ะ ดูสิ เนี่ยเละหมดเลยแถวนี้นี่เอามาขูดมาเคลียร์เล่นเนี่ยดูสิเอามากองอยู่กับอึของตัวเองเนี่ยดูสิครับนี่ กองอยู่กับอึของตัวเองนู่นนู่นพังถึงนู่นหมดเลยนู่น แม่เขาก็ไม่ไม่ได้อะไรนะแม่ก็ยืนเฝ้าลูกนะผมว่านะ เออ งามโชคเนี่ยตัวตัวดีเลยเนี่ยตัวดีเลยนี่ดูเอาอืม อืม เป็นยังไงหนูหนูเป็นไงลูก หนูมีความสุขใช่ไหม เขามีความสุขครับ <laughs> เขามีความสุข ก็ ความสุขของเขาที่ได้เล่นนะครับ ใช่ไหมครับ นี่แหละครับที่ซึ่งซึ่งที่ผม เอาเชือกผูกเนี่ยนี่ มันเป็นข้อดีแบบนี้ นะฮะ การเอาเชือกมาผูกรัด แทนการตีตะปูนะครับ ทุกคน นี่ผมจะ อธิบายให้ฟัง ว่าการเอาเชือกมารัดตรงนี้ เนี่ยรัดอย่างเงี้ยรัดอย่างเงี้ย มันดีกว่าการเราตอกตะปูลงไปถ้าเราตอกตะปูลงไป ช้างดึงหลุดออกมาตะปูโผล่มาแหลมๆเลยครับแล้วเวลานั้นนี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นทันทีเวลาน้องเล่นเห็นไหมฮะ โอ้โหวิววิวด้านหลังโอ้โห ดูท้องฟ้าสิครับอันนี้คือตอนเช้านะ ช่วงนี้คือช่วงตอนเช้าถ้าถ้าเป็นช่วงตอนเย็นแล้วก็อือหือ พระอาทิตย์ตกดินนี่แสงนี่ได้เลย ถ้าแสงได้ผมจะถ่ายรูปให้ดูเวลาน้องเล่นใช่ไหมฮะตะปูโผล่มา เรียบร้อยครับ เนี่ยเวลาเนี่ยฮะ เวลาน้องเล่นมันจะเอาแขนเอาขาเอาเนี่ยเอาปากเอางวงเอา ตะปูต้อง ทิ่มตัวน้องแน่นอน บางทีอาจจะเกิดอันตรายกว่านั้นนะเราใช้เชือกถูกแล้ว โน่นเฮ้ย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 โดนพ่อแล้วลูก นี่ เออหนูไม่มีงานหนูก็เป็นช้างสายพังโอ้โหถูกตาตัวเองใช่ไหมเห็นไหมน่ะเดี๋ยวก็ถูกตาตัวเองเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะถูกตาตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ของเล่นหนูนะลูก ไม่ฟังเราด้วยนะดูเอา นี่นี่ นี่นี่โหมันมึนเถอะวะ เอาเอา เล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ดูดูหลักฐานก็รู้เนาะว่า เป็นฝีมือของใคร นะหลักฐาน มัดตัวแน่นมาก <laughs> ดิ้นไม่หลุดแน่นอน <laughs> โอ้ย มันสุดยอดเลยครับลูกชายผม อ่าเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานเนาะใช่ไหมขนาดนี้ก็ดูด้วยตาเปล่านี่ก็คือหลักฐานชัดมากดูคุณพ่อสิดูคุณพ่อไม่มีอะไรเลย โล่ง คุณแม่คุณแม่ก็มีแต่กองอึ ที่กินเยอะที่สุด ใช่ไหม ในงามโชคนะ ดูครับ กองไม้นั้น รั้วทั้งทั้งแถบ หลุดไปอยู่ที่งามโชคหมดเลยสงสัยอาจจะเอาไปนอนกอดละมั้ง ผมเข้าไป ในบ้านแค่ไปหาข้าวกิน แป๊บเดียวเองครับ กลับออกมา เรียบร้อย รวดเร็วมาก ขนาดช้างเด็กนะครับเนี่ยขนาดช้างเด็กนะ แป๊บเดียวขนาดนี้ยังพังพัง พังขนาดนี้ ถ้าเป็นเหล็กอย่างโอเล่ครับผม ผมว่ายกออกทั้งทั้งซุ้มเลยเนี่ยยกออกทั้งหมดนี่แหละนี่ งาโชคยังยังตรงนี้ยังเหลือนะ ออกไปแค่เป็นเป็นแนวเนี้ย ยังดูยังยังเล่นอยู่เลยนั่น นี่นี่ นี่ นี่นี่ มานี่สิ โชค อะมานี่ดิมานี่ มานี่หันมา หันมาก่อน หันมา เฮ้ย หันมาโชค หันมา หันมานี่ก่อนมาทำหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า เต็ม ผลงาน ทั้งวันวันนี้รับซ่อมบำรุงสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอโอเล่เรียกแล้วครับโอเล่เรียกแล้ว โอโอเล่เรียกแล้วโอเล่เรียกแล้วโอเล่รู้ว่าถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว โอ้โห ไหนทำยังไงสิทำใหม่สิ อาหารเช้าถึงเวลาอาหารเช้า <laughs> เหมือนช้างเด็กเลยนะโอเล่เขาก็ที่เล่นเหมือนช้างเด็กนะถึงเวลาอาหารเช้า เรียกเลยนะอาหารเช้ามาถึงแล้ว เอออาหารเช้ามาถึงแล้วอาหารเช้าให้ครับเต็มอาหารเช้าครับผม อืมโอเล่น่ารักนะครับน่ารักมาก แต่อันนี้หน้าตีนี่นี่หน้าตีนี่นี่นี่หน้าตีจริงนะเนี่ย นี่นี่อาหารเช้ามาแล้วนะ อ่าแม่ว่าจัดไป อาหารเช้าโอ้ยอีหละตื่นแล้ว โอ้ยทำคอก ถ้าถ้าเป็นหลุดตอนกลางคืนเนี่ยยุ่งเลยนะครับคอกเลยนะ ผมว่าน้อง ไอ้งามตานี่ได้ไป <laughs> ได้ไปหาคุณพ่อแน่นอนเนาะไปหาคุณพ่อแน่นอนเลย นี่หลุดตอนเช้านะดีนะเนี่ยคอกอะคอกแตกตอนเช้าครับ อาหารเช้ามาแล้วเออ เอากิน ไอ้นี่ไอ้คนนี้มันไม่น่าให้กินหรอกนี่มึนนี่กินไม้แล้วนี่ให้กินไม้แทนนี่ ไม้คอกให้กินไม้คอกแทนแล้วนี่เออ ดู มึนเลยมึนเลยดู เฉยครับเฉยเลย อืม อ๋อ มา เออ ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษ ขอโทษก่อนเออขอโทษขอโทษแทนยังไง ขอโทษทุกคนเออ ขอโทษก่อน ขอโทษพ่อก่อน ขอโทษแม่ด้วย ขอโทษพ่อด้วย ขอโทษด้วยหนูหนูทำผิด หนูทำผิดใช่ไหม ฮะ ไหนหนูทำผิด หนู หนูทำผิดใช่ไหม ฮะหนูทำผิดไอ้อยากกินก็อยากกินไอ้อยากขอโทษก็อยากขอโทษ หนูทำผิดใช่ไหมทำอะไรนะมือทำอะไร หนูทำผิดเหรอ ฮะรู้ตัวไหมตัวเองทำผิด อ๋อกินอยากกินกินอยากกิน ทำผิดทำทำผิดขอโทษก่อน ขอโทษ เอฟ ซี ด้วย <laughs> ขอโทษ เอฟ ซี ด้วย ขอโทษแล้วขอโทษยังไง <laughs> เฮ้ยใครจะโกรธหนูลงนะคะ <laughs> โกรธไม่ลง แล้วฉันก็โกรธคนพูดตรง อย่างนี้ไง <laughs> มันลงยังไงวะ <laughs> ลงยังไงวะ แล้วฉันก็โกรธเธอไม่ลง โกรธคนพูดตรงอย่างนี้ไงอ่ะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนี่อ่ะกดแชร์ยังไงลูก อ่ะกด subscribe ให้พวกเราด้วยเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ